สวัสดีครับผมบ้านนาstoryนะครับ คลิปนี้ก็มาใส่ปุ๋ยข้าวนะครับเป็นข้าว พิษโลกนะครับ เป็นข้าวพิษโลกแต่ตัวรหัสเนี่ยไม่แน่ใจเพราะว่าผมซื้อพันธุ์ต่อเข้ามานะไม่ได้ซื้อพันธุ์ถุงแพ็คใหม่นะครับ ก็ คร่าวๆกันพิษโลกก็ตีไปประมาณ100ถึง110 120วัน ตัวเนี้ยผมคิดว่าน่าจะอยู่ประมาณ110วันนะครับพิษโลกแต่ผมไม่แน่ใจว่ารหัสอะไรนะ ก็วันนี้มาใส่ปุ๋ยข้าวกันตอนนี้อายุข้าวก็อยู่ที่ประมาณ60กว่าวันนะครับ ก็ ผมดูจากทรงข้าวแล้วมันใกล้ตั้งท้องนะผมก็เลย ตัดสินใจใส่ปุ๋ยนะครับ เพราะว่ามันเริ่มบุมันเริ่มกลมแล้วนะ ก็เดี๋ยววันนี้มาดูใส่ปุ๋ย รับท้องปุ๋ยรับรวงผมใส่ทีเดียวเลยนะ ก็ ปุ๋ยเป็นเดี๋ยวเราไปดูสูตรปุ๋ยข้างหลังกันว่ามีปุ๋ยสูตรอะไรบ้างก็นี่ก็ฝากติดตามด้วยช่องบ้านนาstoryมีคลิปดีๆจะถ่ายให้ดูนะครับ ก็ มาดูปุ๋ยกันเดี๋ยวมาดูปุ๋ยกันครับก็วันนี้เลือกเป็น ข้าวมัน เริ่มท้องแล้วนะครับ60กว่าวันแล้วแหละ60เกือบ70วันนะครับ ข้าวมันเริ่มท้องนะครับ ก็ ปุ๋ยที่เลือกไปก็ปุ๋ยที่เลือก ก็เป็น วันนี้มี ใส่ประมาณ7ไร่นะครับ ก็ มี15 3 21ก็ ปุ๋ยสูตร ตัวนี้เป็นปุ๋ยสูตรผสมมาเรียบร้อยนะครับก็15 3 21มีมา2สอบนะครับ ก็ข้าวพิษโลกเนี่ยผมใส่ไปแล้วรอบนึงตั้งแต่30วันนะ แล้วก็ มี ตัวนู้น30 00นะครับ เป็นแม่ปุ๋ยเป็นยูเรียนะครับไนโตรเจนเพียวนะครับก็มีผสมธาตุรองนิดหน่อย แล้วก็มีแม่ปุ๋ยอีกตัวหนึ่งที่ผมเลือกใส่ก็คือ เป็น0060นะครับเป็นครั้งแรกที่ผมเลือก ลองใส่0060ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ ผม เลือกที่จะใส่ตอน ข้าวใกล้ออกรวงนะเพราะว่า มันมี0060หนักนะครับ ก็เลยจะใส่ตัว ไอเนี้ย ตัวอะไรนะ โพแทสเซียมเหรอ หนักโพแทสเซียมนะครับ ก็หลักๆแล้วผมจะเน้นตัวท้ายนะครับ ก็คือ ปุ๋ยหลักที่ผมใส่ก็คือเป็นปุ๋ยสูตร ปกติถ้า ไม่คิดอะไรมากก็ใส่แค่ปุ๋ยสูตรก็พอนะครับก็ เป็น15 5 25หรือว่า15 3 21เหมือนผมก็ได้หรือว่าสูตรเสมอ15เลยก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ แต่รอบนี้ผมจะลองนะครับ ลองกับข้าวพิษโลกแปลงนี้แหละ นี่นะ ใส่ ผสมนะครับ ก็คือ ในอัตรา7ไร่เนี่ยผมใส่ รอบนี้ผมใส่4สอบนะครับ7ไร่4สอบก็คือ15 3 21 2สอบนะครับ แล้วก็ ไอ้30-00ตัวเนี้ยคือธาตุอาหารจะครบนะครับครบทุกอย่าง ก็คือใส่ไปเลยแล้วก็ ผมกะว่าใส่ตัวหน้านิดนึงนะครับถ้าใส่เป็น46-00เลยมันก็จะแรงเกินนะครับผมก็เลย drop ลงมาเป็น30-00นะครับแล้วก็ เป็นไนโตรเจน30-00ก็จะมาเติมตัวนี้ให้มากขึ้นนิดนึงนะครับ แล้วก็ ใส่60-00 60-00มาบวกกับตัวท้ายนี่ก็ เราตอนนี้ เราจะเน้นปริมาณแล้วนะครับก็คือ จะให้มันสะสมอาหารสร้างแป้งสร้างอะไรเพื่อที่จะออกรวงนะครับ ก็นี่นะคิดว่าประมาณนี้นะครับที่ผมเลือกใส่ ก็เดี๋ยวเทใส่กระบะเดี๋ยวเรามาดูเม็ดปุ๋ยแต่ละอย่างกันว่าเป็นยังไงโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูตอนเทปุ๋ยกัน อ่ะเดี๋ยวเรามาดู0060กันก่อนเลย ว่าเป็นยังไง ก็ เดี๋ยว อ้าว นี่นะครับเป็นตัวปุ๋ย0060ก็คือโพแทสเซียมเพียวนะครับเป็นแม่ปุ๋ยนี่นะ ก็สี ปี๊ดเลยนะสีแดงนะครับ ก็เป็นแร่โพแทสเซียมนะ โพแทสเซียมเพียวเลยนะครับเป็นแม่ปุ๋ยนะครับก็คือ มีแค่โพแทสเซียมล้วนๆนี่นะครับ ตัวปุ๋ยก็จะมาเป็นเม็ดอย่างนี้นะจะเป็นเม็ดแบบ ไม่มีสัตว์ไม่มีส่วนนะครับก็คือ มาเป็น อย่างนี้เลยนะคล้ายๆก้อนหินเล็กๆนะครับเป็นโพแทสเซียมเพียวนะครับ ก็ ส่วน15 3 21เดี๋ยวเราไปดูกัน เดี๋ยวกำขึ้นมาดูดีกว่านะครับก็จะมีครบทุกสารอาหารนะก็มีสีขาวไนโตรเจน แล้วก็ โพแทสเซียมสีแดงครับแล้วก็ สีเหลือง สีเหลืองเป็นฟอสฟอรัสนะครับนี่นะ มันก็จะมาครบๆนะครับแล้วก็มี ตัวนี้จะมีธาตุรองนิดหน่อยนะครับธาตุรองเป็นสีน้ำตาลเนี่ย ก็จะมี ขาวไนโตรเจน สีเหลืองนี่น่าจะเป็นฟอสฟอรัสนะครับแล้วก็สีแดง แดงนี่เป็น ไอโพแทสเซียมนะครับ ก็สีน้ำตาลนี่ก็จะเป็น ธาตุรองนะก็ไม่รู้ว่าเขาใส่อะไรมา ก็เดี๋ยวเรามาดู นี่นะครับตัวนี้ ก็จะเป็นสี เป็น30-00นี่จะเป็น นี่ครับก็ แทบจะเป็นแม่ปุ๋ยนะครับแต่มันผสมมานะครับก็จะเป็น60-00ก็คือไนโตรเจนนะครับ เอ้ยไม่ใช่60-00ไอ้30-00ก็จะเป็นไนโตรเจนนะครับ ไนโตรเจนถ้าเป็นส่วนใหญ่แล้วก็มี ไนโตรเจนเนี่ย 30% แล้วก็มีธาตุรองมานะครับ ธาตุรองมา นี่ครับธาตุรองสีน้ำตาลนะครับ ก็เป็นปุ๋ยทั่วไป เดี๋ยวมาดูตอนผสมกัน อ่ะนี่ครับ หลังจากเทมาแล้ว ก็ ผมลืมบอกไปนะครับ ว่าผมจะใช้ 30-00 แค่ครึ่งกระสอบพอนะครับ ก็ บางทีถ้าเราใส่ไนโตรเจนเยอะเกินไปมันมีผลต่อ การเขียวของข้าวนะ ก็คือ มันจะเขียวยาวจนถึงออกรวงแล้วมันจะ เหลืองช้านะครับ ก็ผมเลย ใส่ไนโตรเจนน้อยๆหน่อยนะครับ ก็ อันนี้ก็จะใส่หมดแหละ อันนั้นใส่หมดนะครับ อันนี้ใส่สองสรุปมาแล้วว่า7ไร่ผมใส่ ไอ้0060 1กระสอบนะครับ แล้วก็15 3 21 2กระสอบ แล้วก็30 00ครึ่งกระสอบนะครับ เพราะว่ายังไงมันก็มีใน15 3 21มันก็มีไนโตรเจนมาอยู่แล้วนะ ก็ ใส่เข้าไปก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนปุ๋ยที่ได้มานี่ยังไม่คนนะครับ เราต้องคนให้เข้ากันนะ ก็ นี่ครับ สี0060 30 00 ตาต้นคูณนะจะมีธาตุรองผสมมาด้วยไนโตรเจนผสมธาตุรองนะครับ แล้วก็ นี่15 3 21แนนซี่นะครับ นี่ก็ประมาณนี้ครับ ก็โอเคครับ เอาไปปรับใช้ในนากัน ก็ เดี๋ยวมาดูผลว่าจะหมูหรือจ่า ก็ฝากกดติดตามด้วยช่องบ้านนาคลิปนี้ งานยังอีกยาววันปุ๋ยนะครับ คนเดียวก็ฝากกดติดตามด้วยครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ